GoLike ไปที่ชอบ
วันนี้ครับเราพามาดูรถต้นแบบนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือรถกระบะไฟฟ้า 100% นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo BEV นะครับที่เปิดตัวไปเมื่อวันที่ 14 นะครับในงานฉลองครบรอบ 60 ปีที่ท่านธนดะมาเปิด ตัวรถให้เห็นด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ แต่ว่าเราพามาดูตัว Hilux Revo BEV คันนี้ก่อนนะครับ ที่ เปิดไปให้สาธารณชนทั่วโลกเนี่ยได้เห็นกันแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับที่เราพามาดูในส่วนของงาน Toyota Gazoo Racing นะครับที่สนามช้างเราก็เห็นตัวเป็นๆกำลังถอยไปขับไปขับมาอยู่ครับ โดยพื้นฐานโดยรวมๆแล้วนะครับ ดูแล้วจะละม้ายคล้ายตัว Toyota Hilux Revo รุ่น Standard นะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนนะครับที่เห็นชัดเจนเลย คือในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับที่ออกแบบใหม่นะครับ แล้วก็มีโลโก้ BEV นะครับ ส่วนแม็กยางอันนี้แค่เป็นตัวต้นแบบนะ อาจจะใช้แบบนี้หรือเปล่านะครับ ที่ใช้ในส่วนของตัวแม็กยางที่เป็นตัวของ Fortuner นะครับ แต่ ช่วงด้านล่างนะครับ ช่วงล่างนี้ก็มีการ พัฒนาปรับปรุงใหม่นะครับ เพื่อให้ สามารถบรรทุก นะครับ คล้ายๆกับตัวที่กระบะรถ 1 ตันได้นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับ แล้วก็บริเวณตำแหน่งตรงกลางครับติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ คือใต้ท้องรถนะครับ ติดตั้งแผ่นกัน เรียกว่าพูดง่ายๆคือแผ่นกันกระแทกตัวแบตเตอรี่นะครับ ที่ดังด้านล่างเดี๋ยว เราจะนำมาให้ดูนี่เห็นไหมครับนี่ครับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีการปิด กันกระแทกไว้อย่างดีนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่หรืออะไรความจุเนี่ยเรายังไม่สามารถบอกได้นะครับ เราพามาดูตัวเป็นๆก่อนครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ คาดว่านะครับจะนำตัวจริงๆที่ออกผลิตได้เนี่ย ในช่วงสิ้นปีหน้านะครับ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับวันนี้เราก็พามาดูกันโดยรวมๆก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่พาไปดูภายในกันนะครับ ทุกอย่างจะละม้ายคล้าย revo นะครับ อาจจะมีแค่ หน้าจอที่ปรับเปลี่ยน ไปนะครับในส่วนของเกียร์เห็นไหมครับ เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ
GoLike ไปที่ชอบ